ที่ถ้าหากใครจะถามว่า เราจะอยู่ในโลกของคนบ้านี่ได้อย่างไรโดยที่ไม่ต้องเป็นทุกข์ไปตามเขา ในเมื่อโลกนี้เต็มไปด้วยคนบ้าแล้วเราจะอยู่ในโลกนี้อย่างไรจึงจะไม่บ้าเหมือนเขาจึงจะไม่เต็มไปด้วยความทุกข์เหมือนเขา ก็คือตอบว่าจงกระทำตามที่พระพุทธเจ้าท่านได้สอนไว้ ว่าจงตั้งต้นหรือลงมือละความโง่หรือโมหะกันเสียก่อน คือความโง่ที่อยู่ในรูปของสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสดังที่กล่าวแล้วนั่นเอง อันที่มาก่อนก็คือตัวกูของกูที่ยกหูชูหางเร่อร่าอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนนี่มาก่อนนี่ต้องละเสียก่อนต้องตัดเสียก่อนต้องทำลายเสียก่อน หรือรบรา กันกับข้าศึกตัวนี้เสียก่อนชำระความโง่เง่า ให้บรรเทาลงไปได้ตามสมควรก่อน จะได้มีความแน่ใจ ที่เด็ดขาดลงไป ในการที่ จะปฏิบัติ หรือดำเนินต่อไปอย่างเป็นล่ำเป็นสัน และพร้อมกันนั้นมันก็ละความงมงายอย่างอื่นๆด้วยไปในตัว รวมความว่าเราไม่อาจจะละ เพียงสักกายทิฏฐิอย่างเดียวหรือวิจิกิจฉาอย่างเดียวหรือศีลพัตตปรามาสอย่างเดียวได้ ต้องละพร้อมๆกันไปทั้งสามอย่าง แต่ว่าสิ่งที่ต้องนึกถึงก่อน ก็คือเหลี่ยมแรก มุมแรกแง่แรกคือสักกายทิฏฐินั่นเอง หมายความว่าโมหะที่อยู่ในรูปของสักกายทิฏฐิตัวกูของกูนี่ต้องถูกกำจัดก่อน ต้องเป็นเป้าหมายแห่งการกำจัดก่อนสิ่งใดหมด แต่ถ้าละได้หรือกำจัดได้มันก็จะกำจัดวิจิกิจฉาหรือศีลปตปรามาสพร้อมกันไปในตัวในตัวมันเองโดยตัวมันเองได้ ทุกคนจะต้องพิจารณาดูให้เห็นความจริงข้อนี้คือข้อที่ว่าอะไรอะไรมันรวมอยู่ที่อุปาทานว่าตัวกูว่าของกูหรือความเห็นแก่ตัวกู